สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มปภาดา ปภาเกียรติ์กุลนะคะ ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล เขต 3 พรรคประชาชนค่ะ วันนี้นะคะ อยากจะมารณรงค์ให้ทุกคนนะคะ ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเยอะๆ ในวันที่ 11 พฤษภาคม ออกมาช่วยกันเปลี่ยนเจียงไฮ้ให้ดีกว่าเก่า หมู่เฮาช่วยกันเจ้า เบอร์ 1 ดรแซน สราวุธนะคะ และสท1 2 3 4 5 6 ยกทีมรวบทั้ง 4 เขตค่ะ เรามาเปลี่ยนเชียงรายให้ดีขึ้น
ความอดทนสิ้นสุดลง
ไปพร้อมๆกัน
นับจากนี้มันคือการเดินหน้าต่อลมอีกครั้ง
นะคะ ก็อยากจะฝากนะคะ ทุกท่านในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะคะ
ลุกเท่านั้น เกมอีกยาวและเดิมพันอันยิ่งใหญ่เดินช่วยกัน
หากพบเจอการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะคะ ตอนนี้กกต.
ก้าวให้ไกล
มีรางวัลให้สูงสุด 1 ล้านบาทเลยค่ะ
ตรงหน้าเรามีอนาคตไว้ไม่นาฬิกาไม่หยุดเดินใครก็รู้ว่าไม่มีวันย้อนกลับ
สามารถเข้าไปแจ้ง พบเจอเหตุได้ที่ 1144 กด 2 หรือเว็บไซต์ของกกต.และก็แอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ
คือ คน ที่มีใจหนึ่งเดียวกัน
ฝากด้วยนะคะช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้การเลือกตั้งของเรา สุจริตโปร่งใสและเป็นธรรมค่ะ
มีแค่มือก็จะชูขึ้นสุดฟ้า
ฝากด้วยนะคะ เบอร์ 1 ดรแซน สราวุธค่ะและสท
นับล้านคนบนถนนไกลสุดตาทุกคนจะตะโกน
1 2 3 4 5 6 ยกทีมทั้ง 4 เขตเลยค่ะ
วันนี้เราจะไม่เป็นทาส